สวัสดีครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันวันศุกร์ทุกๆวันศุกร์นะครับ ก็มีเรื่องราวดีๆมาพูดมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่พัทยาก็มาดูสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้าฝนลมนะครับ ที่ยังคงตกและก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมอย่างที่แปลกแล้วก็หลายพื้นที่ที่ตกอยู่นะครับ แล้วก็ใน 70 กว่าจังหวัดเนี่ยเราก็มีพื้นที่ไม่กี่จังหวัดเองนะครับ ที่ฝนเราจะไม่ตก คุณผู้ชมผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีเรื่องหลายเรื่องนะครับที่อยากจะพูดแต่อาจจะพูดภายในวันนี้วันเดียวไม่หมด ก็เป็นห่วง ประชาชนแล้วก็ เห็นหลายๆคนที่ ประสบที่ยังทำมาหากินไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเปิดล็อกดาวน์แล้วก็ยังไม่ได้แปลว่าทุกคนจะพ้น จากการ ที่จะต้องเหน็ดเหนื่อย แล้วก็จะต้องต่อสู้ไปกับสถานการณ์บ้านเมืองที่เราจะต้องสู้กันแบบนี้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมบอกว่าในเรื่องการงานเนี่ยนะครับ วันนี้เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยน สถานการณ์ในการ ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน นะครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัย ผมอยากจะ เล่าเรื่องหนึ่งครับที่ว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสมานั่ง บริหารการจัดการของ องค์กรที่หลาย ๆ องค์กรนะครับ เราจะรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดว่าในองค์กรนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะเริ่มจากอะไร เราก็ไปพบเห็นนะครับว่า เราจะต้องในองค์กรเนี่ยสมมตินะฮะในองค์กรเราเนี่ยมันจะมีคนหลายเจน เช่น Gen Z Gen X Gen Y แล้วก็มันจะมีการ ขัดแย้งในองค์กรในหมู่คณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมอยากจะให้ทุกคนไปเริ่มแก้จากจุดที่ มันเป็นองค์กรที่เป็นจุดบอดหรือจุดเสียก่อนว่า ในเรื่องของจุดบอดจุดเสียเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฟังครับมันเรื่องของ ไม่มีใครเสียไม่มีใครได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง คุยกับคนที่เป็น Gen Y หรือ Gen X เนี่ยหรือ Gen Z เนี่ยเราจะคุยยังไง หรือคน Gen X จะต้องเดินขึ้นไปหา Gen Y หรือคนที่เป็น Gen Y จะต้องเดินขึ้นไปหา Gen Z หรือคนที่ Gen Z ต้องลดลงมาหน่อยเพื่อให้การพูดคุยกันเนี่ยมันกระชับขึ้นแล้วก็เข้าใจกันง่าย เพราะแต่ละเจนเนี่ยการกินการบริโภคก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ การฟังเพลงก็ไม่เหมือนกันนะครับ วัฒนธรรม ก็อาจจะถูกคนละรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่า เราย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยนะครับ การแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราหาจุดต้นกำเนิดได้เขาเรียกว่าตัวต้นนะครับ แล้วก็ไปหาตัวแปรว่าตัวแปรเนี่ยมันคืออะไรทำไมมันถึงเกิดเหตุที่ทำงานแล้วมันไม่ smooth นะครับ ผมก็ไปพบเจอว่า ถ้าเมื่อไหร่บรรยากาศ ที่มัน เราจะต้องไปแก้ไขแล้วทำปรับปรุงให้มันดีเนี่ยนะคุณผู้ชมฟังครับ ผมบอกเลยว่าเราควรเสเหลือเกินครับ เราต้องมาปรับแก้ไขในเรื่องของ การเป็นเรื่องของเจน นะครับ Gen Y Gen X Gen Z เราต้องปรับจูนให้มันอยู่กลางๆก่อนนะครับ แล้วพูดไปในทิศทางเดียวกัน หรือสมัยนี้เขาอาจจะเรียกว่าศีลเสมอกันก็ถึงจะคุยกันได้นะครับ เคมีมันต้องใกล้เคียงกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมพบเจอแล้วผมก็ไปแก้ปัญหาในเรื่องตรงนี้มาหลายที่ แล้วผมก็เลยค้นพบสูตรแบบนี้ขึ้นมาในการ หาลัติจูดที่มันอยู่ตรงกลางในเรื่องของการที่ แต่ละเจนเนี่ยนะครับปรับขึ้นไปนะครับ Gen Y ก็ปรับขึ้นไปปลายๆนะครับ Gen Z ก็ปรับลงมาปลายต้นๆนะครับ แล้วให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วเราจะหาได้ว่าเขาต้องการอะไร เราต้องการอะไร จริงๆไม่มีใครคิดถูกคิดผิดครับ มันอยู่ที่ วันเวลาห้วงเวลาที่เขาเกิดและเขาอยู่ แล้วก็มันเป็นยุคสมัยของเขา คุณผู้ชมผู้ฟังครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราคิดจะแก้ปัญหา เราต้องแก้ไปที่ต้นตอ และเราต้องแก้ไปที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ไปที่ปลายเหตุนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สุขสบายสไตล์ทองด้วง แล้วเรามีเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับ ลองดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ทะเลยาม เย็นๆนี่ผมถือว่าโอเค แต่ว่าน้ำขุ่นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าน้ำฝน แล้วก็ชะล้างมา พอสมควรนะครับ ยังไงโอกาสหน้าวันศุกร์หน้าเรากลับมาพบกันนะครับ สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับ สวัสดีครับ